ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนชาว marchmarch เกมเมอร์ทั้งหลายนะฮะ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ marchmarch studio นะฮะ ตัวจริงด้าน mod ตำรวจประเทศไทยนะครับผมวันนี้นะครับพี่มาร์ชก็ได้มาตอบคำถามนะครับ หลายคนนะครับที่ทักเข้ามาถามว่า พี่มาร์ชครับ ELS เนี่ยมันใช้ยังไงครับ ซึ่งนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับก็คือคลิปนี้นะครับผม ซึ่งพี่อาจจะอธิบายไม่ละเอียดพอนะครับ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่ารายละเอียดมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้นะเรา marchmarch studio นะจะมาสอนนะครับ เบื้องลึกกันนะครับ การใช้ระบบไฟฉุกเฉิน ELS นะครับผม ของรถตำรวจนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับที่ต้องรู้นะครับผมเพื่อความปังนะฮะปังปุริเยของเรานะฮะก่อนอื่นนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาที่มีความเข้มข้นนะครับ ด้านหมวดตำรวจนะครับผมพี่ก็เป็นที่หนึ่งนะครับที่ น้องละนะครับ หรือว่าพี่ๆนะครับ ควรที่จะไว้ใจนะฮะก็นะครับอันดับแรกนะครับ วิธีการใช้ ELS นะครับผมก็เรากดไปที่ Ctrl P นะครับ ผมก็จะเห็น Panel นะครับ ก็คือช่องด้านขวาล่างนะครับ ก็จะเป็น ตัว Panel บอกว่าไฟแสดงสถานะอะไรนะครับผมก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราจะ activate ตัว siren นะครับ ตัวแสงเนี่ยครับ เรามี 3 ปุ่มด้วยกันนะครับ ที่ควรจะรู้นั่นคือ J L และ K นะครับผม พี่มาจะพาทำดูนะครับ แต่ละปุ่มนะครับผม ตัว J เนี่ยก็จะเป็นตัวหลักเลยนะ ตัว J เนี่ยถ้ากดรอบแรกเนี่ยนะครับ ไฟข้างหลังนะครับ ก็จะขึ้นนะครับผม J รอบ 2 นะครับ ก็จะยังไม่สามารถเปิด siren ได้ เสียง siren นะครับ อันดับ 3 นะ3 stage นะครับผม ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถเปิด เสียง siren ได้แล้วนะฮะ แบบนี้ นะครับผม แต่สำหรับ L นะครับ L เปิดตรงไหนนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ ไม่แน่ชัดนะครับ ในแต่ละรถแต่ละคัน ฟังก์ชันก็จะแตกต่างกัน บางคน L นะครับ ก็จะเป็นรถไฟรถข้างรถนะครับผมนะ แต่ของคันของพี่มาร์ทนะครับผมก็จะเป็นไฟอยู่ข้างบนนะครับผม ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นของรถด้วยนะ ต่อไปนะครับ K ตัวนี้ก็มีประโยชน์ทางด้านจราจรนะจ๊ะนะครับผมก็สามารถกดตัว K นะครับ เพื่อให้มันเปิดนะครับ หรือเราจะกดตัว J 1 stage ก็ได้นะครับผมเนี่ยมันก็มาเหมือนกันแต่เจาะจงกว่านั้นก็คือเรากด K ครับ เราก็จะได้ปิด siren โดยไม่ต้องเปิด3 stage นะครับ เปลืองเวลาเรานะครับผม นะ แล้วทีนี้พี่มาร์ทครับทำยังไงดีครับผมรู้สึกมันไม่ปังปุริเยเลยครับผม นะ เปิดแค่ siren อย่างเดียวนะครับผม แต่ว่า มันเปลี่ยน siren ไม่ได้ทำยังไงดีครับผม เรากดไปที่ U นะครับ U จะเปลี่ยนฟังก์ชันของ J นะครับผม U ก็จะเปลี่ยนตรง PRM นะ ก็จะ ตรงนี้น้องสังเกตดูนะครับ อยู่ที่ E 56ถูกไหมครับ ถ้าพี่กด U นะครับ ก็จะไปแบบนี้เห็นไหมเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักเลยที่ควบคุม siren นะ เห็นไหม pattern ของ siren บนรถเห็นไหมครับ แวบแวบนะครับ แล้วก็ แวบซ้ายแวบขวานะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ มันไม่ได้ pattern เหมือนกันนะครับ บางทีก็จะเป็นความเร็วที่แตกต่างกันนะครับผมเราอาจจะเห็นมองแบบอาจจะมี 3 รูปแบบหลักนะครับ แต่ว่าจริงๆมันขึ้นอยู่กับความเร็วด้วยครับผมของ siren นะครับผมบางทีก็จะมีช้านะครับ ฟังก์ชันต่อไปที่อยากจะให้ลองคือตัว L นะครับผม L ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ไม่แน่ชัดในแต่ละคันนะครับผม คือโดยทั่วไปแต่ละคันเราก็ต้องดูให้ดีว่า L มันฟังก์ชันกับตรงไหน อย่างพี่ฟังก์ชันตรงไฟสปอตไลท์ตรงนี้นะครับผม การเปลี่ยน L นะ เราต้องกดไปที่ตัว O นะ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยก็จะแวบซ้ายแวบขวานะครับ ตัว O เนี่ยก็จะเปลี่ยน WRN ข้างล่างเห็นไหม E8 เนี่ย E 009เนี่ยนะครับผม เห็นไหม นะครับ ก็จะปังปุริเยระดับหนึ่งนะครับผม ตัวสุดท้ายนะครับคือตัว K นะครับผม ซึ่งอาจจะไม่ได้พูดมากนักนะครับ ในช่องของ พี่มาร์ทนะครับผม นะตัว K นี่ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ทำให้รถไม่ติดนะ เพราะว่ารถจะเลี่ยงเราไปเลยนะครับผม เรากด I นะฮะเพื่อเป็นการเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนตัว seg เนี่ยครับผม เห็นไหม ตอนนี้พี่อยู่ที่ E 123นะครับผม พี่ก็จะเปลี่ยน seg ไปเรื่อยๆ เห็นไหม มันก็จะเป็นไฟที่ สวยแตกต่างกันนะครับผม เห็นไหม ครับผม ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีการทดลองใช้ K ตอนท้ายคลิปนะครับว่า สอดคล้องกับที่พี่ได้บอกไว้ไหมว่าช่วยการจราจร ทั้งหมดนี้นะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็เป็นจากประสบการณ์ส่วนตัวของพี่เลยนะครับ ที่ใช้มาทั้งหมดนะครับผมตัว J นะครับผมพี่มัดครับ เปิด siren ได้แต่ทำไมไม่มีเสียงครับ น้องครับ น้องจะต้องกดที่1นะครับ 1 ที่อยู่เหนือ QWE อะครับผมไม่ใช่ 1 บน numpad นะครับ ก็จะได้เสียงแบบนี้นะครับผมแล้วแต่ละคันว่าจะตั้งเสียงยังไงนะครับ น้องอันนี้น้องต้องไปตั้งเอาเองนะครับแต่ว่าเสียงเกมมันก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับ กด 2 ครับก็จะเป็นเสียงแบบนี้ กด3เนี่ยก็จะเป็นเสียงที่ใช้ไว้สำหรับแบบข้ามแยกอะไรแบบนี้ครับ ให้รถมันหยุดนะฮะกด 4 เป็นเสียงประมาณรถ ambulance นะครับผม ชื่อเสียงมันคือแบบนี้นะครับ กด 5 ครับ เป็นการสแกนนะครับ มันก็จะสุ่มเลยครับผม มันก็จะไปเรื่อยนะฮะเราก็ไม่ต้องมานั่งกดนะครับผม อยากจะปิด 5ทำยังไงครับ อยากจะปิด 5 เรากดไม่ 3 ก็ 4 ก็ได้นะฮะนะครับ เนี่ยอันนี้กด 3 ไปก็ปิดนะครับ หรือว่าถ้ากดเปิด 5 แล้วกด 4 ก็ได้ครับ เพื่อปิดมันนะครับ ก็กด 2 รอบเพื่อไม่ให้มีเสียงอะไรเลยนะครับ เพราะว่าถ้ากด 5 เสร็จแล้วแล้วกด 4 เนี่ย มันก็จะเป็นเสียงของ 4 มันก็ยังมีเสียงอยู่แล้วก็กด 2 รอบนะครับ เพื่อปิดฟังก์ชันของ 5 แล้วตัว 6 เนี่ยเอาไว้ทำอะไรเป็นเสียง background เนี่ยครับ ก็ตัว 6 ก็จะเสียงเหมือน 1 นะ แล้วก็สามารถเปิดเป็น background ได้ แล้วก็เปิด 1 ผสมก็ได้ครับ เป็นเสียงซ้อนกันนะครับผม หรือว่าเสียง 2 แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเสียงผสม 3 ก็เปิดผสมได้ 4 ก็เปิดผสมได้นะครับ 5 ก็เปิดผสมได้ โอเคครับ ปิด 6 นะฮะ โอเค แล้วก็สำหรับตรงอันนี้ฟังก์ชันเสริมนะครับผม ซึ่งหลายคนไม่ค่อยได้พูดกันเลยนะ ช่องพี่ก็เป็นที่แรกนะ ที่เจาะลึกด้านการใช้ ELS นะครับผมนะ พวกนี้เราต้องต้องหากันในวงในแบบลึกๆเลยนะครับผมนะอ่ะมาเรามาดูวิธีการใช้เปิดไฟสปอตไลท์กันดีไหมนะครับผมสปอตไลท์นะครับก้ามปูขวานะครับ เห็นไหมก้ามปูขวาที่อยู่ใต้ backspace นะครับผมปุ่มลบนั่นแหละ ไม่ใช่ปุ่ม delete นะ ปุ่ม backspace นะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเปิดไฟสปอตไลท์สวยงามเลย มันก็จะขึ้นตรง TKD เห็นไหมครับผม TKD ตรงนี้อาจเป็นไฟ siren ค้างนะครับ คือก้ามปูซ้ายนะครับ กดก้ามปูซ้ายเนี่ยก็จะ ก็จะเป็นไฟ siren ค้างนะครับผม นะ แบบนี้นะก็ปังปุริเยไประดับหนึ่งนะฮะอ่ะแล้วก็ตัวทับนะครับเห็นไหมเป็นตัวเปิดปิดไฟ นะครับแล้วแต่ว่า รถมันจะฟังก์ชันกับไฟตัวนี้ไหมนะครับผมบางคันก็ไม่ฟังก์ชันนะฮะตัวทับเนี่ยตัวทับก็จะอยู่ใกล้ก้ามปู2ตัวเช่นเดียวกันนะครับผมมันก็จะเปลี่ยนตรง BKT เราเห็นไหมนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผม หลายคนบอก พี่มาร์ท ยังสอนไม่ครบใช่ครับถูกต้องเรายังมีแต่อีกนะครับแต่รถตำรวจนะฮะว่า เราจะกดยังไงนะฮะเรากดไปที่ พี่มาร์ทจะลองกดตัว E ก่อนนะครับ นี่ครับ R ครับ T ครับ แล้วก็ Y นะครับต้องเป็น Y นะ โอเคครับก็สำหรับใครนะครับที่ชอบ เนื้อหาที่เข้มข้นนะพี่มาร์ทฝากรบกวนนะกด Subscribe เลยนะครับผมเพราะว่าพี่จะได้มีกำลังใจนะครับการที่ Subscribe เนี่ยคือมันก็ช่วย ยูทูบเบอร์ให้เขามีแบบว่าโอกาสนะเหมือนเราเป็นคนให้โอกาสเขานะครับผมที่จะทำแบบว่า มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งว่า เขาทำไปแล้วเนี่ยมันได้รับการตอบรับจากสังคมนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมในแวดวงแบบเนี้ย พี่ก็อยากให้เราช่วยกันนะเพราะฉะนั้นแบบ คอนเทนต์อะไรที่มันโอเคอ่ะก็เราก็กด Subscribe ไว้นะครับผมอย่าให้ทำให้เจ้าของช่องเขานอยอะไรแบบเนี้ยเนาะเพราะว่าบางทีเขาก็ตั้งใจทำ เหนื่อยเหลือเกิน <laughs> แต่พี่อาจจะ พี่อันนี้พูดโดยหลักทั่วไปนะครับผมนะโอ้อันนี้ละเอียดมากเลยนะครับผม วันนี้ เดี๋ยวเราจะทดลองฟังก์ชัน K กันหน่อยนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นไปตามสมมติฐานของเราหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราออกไปนอกสถานีก่อนนะ ไปหารถก่อน อันนี้นะครับแล้วก็มาทดลองนะครับฟังก์ชัน ถ้าสมมุติว่าเราเปิด อยู่ที่ใกล้ๆแบบนี้คือรถเขาก็บางคันก็จะไม่หลีกให้เรานะครับผม อันนี้เป็นเคสศึกษานะครับแล้วแต่ละคันด้วยนะครับขึ้นอยู่กับรถที่ต่อเราด้วยนะครับ แต่ถ้าส่วนมากนะครับก็คือจะหลีกให้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปตรงที่ ไกลๆจากรถก่อนแล้วก็หยุดจากระยะไกลนะครับก็จะได้ผล นะครับผม นะฮะเห็นไหมรถแดงก็จะหลีกละรถแดงอีกคันก็หลีกนะครับผมแต่รถนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะไปไม่พ้นเรา นะฮะ คงต้องไปหาเนี่ยครับก็เป็นตัวอย่างนะครับ โอเคครับ หวังว่าวันนี้นะครับก็คงได้รับความรู้นะครับผม ไปเต็มที่เลยนะเกี่ยวกับการใช้ ELS นะหวังว่าคงเอาไปทำให้ถูกต้องกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับ marchmarch studio นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่มาร์ชด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะในการทำคลิปต่อไปนะครับดีๆนะครับผมแล้วเจอกันทุกคน